สวัสดีครับกับผมชื่อแก้ว นากอกนะครับ เป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับ ประจำศูนย์ Ten Honda Automobile สาขากิ่งแก้วครับผม
สวัสดีครับ แล้วผมชื่อกนกพลแก้ววิชิตครับผมเป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัย Ten Honda Automobile สาขากิ่งแก้วครับผม
วันนี้จะนำเสนอคลิป เกี่ยวกับสาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ การเกิดอุบัติเหตุนี่ มีได้หลายอย่างหลายปัจจัยนะครับนะฮะ1คน 2รถ 3ถนน 4สภาพแวดล้อมนะครับ คือ หัวข้อหลักๆ4หัวข้อนี้ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี่ ก็คือข้อที่1อุบัติเหตุที่เกิดจากคนก็คือผู้ขับขี่นะครับ เป็นคนขับรถ คือผู้ขับขี่เนี่ย ขับขี่ด้วยความประมาท ขาดความรู้นะครับ ความรู้หมายความว่าเกิดจากการ ขับขี่เช่นรถของเราเนี่ย เรื่องเบรกเรื่องคลัตช์หรือว่าอัตราเร่งต่างๆ เรายังไม่รู้จักเรื่องรถที่ดีพอนะฮะ2ก็คือขับรถไม่ชำนาญนะฮะ3ขับรถขาดสตินะฮะ4ใช้เครื่องมือสื่อสารในการขับรถ 5การแต่งกายที่ไม่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยนะครับนะฮะ มาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมนะฮะ
What are you afraid of missing today? A 2-second glance doubles the risk of crashing. So what are you really missing?
Hi Jess, the restaurant's booked.
A 2-second glance means you miss what really matters. Everything else can wait.
สาเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็คือ 1 คนนะครับ ก็คือคนเดินเท้า แยกออกมาเป็นคนเดินเท้าก่อนนะครับ คนก็มีอะไรบ้างครับ ก็คือความบกพร่องหรือความพิการนะฮะการขาดจิตสำนึกนะฮะความปลอดภัยนะฮะอาทิเช่น การสวมใส่ชุดที่มองไม่เห็นยากในเวลาโพเพหรือการไม่ใช้ไฟฉายวัตถุสะท้อนแสงติดตัว เวลาเดินช่วงที่แสงสว่างไม่เพียงพอ การใช้เครื่องมือสื่อสารขณะสัญจรนะครับผมนะฮะผมจะให้ดูคลิปวิดีโอไว้ก่อนช่วงหนึ่งว่ามันเกิดเหตุจากการเดินถนนได้อย่างไรบ้างครับเชิญดูคลิปวิดีโอที่ผมตัดต่อมานะครับผมตัวนี้นะฮะ
ที่พายมาล้วงขาตอนคืนนะไปไป
บักบาสเกตบอลด่าเด้อไปดูอัน
เอ โอ้ยตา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 ย
It's a nightmare that seems to be happening more and more. Pedestrians being hit by cars, trucks, and buses. Last week, this little guy was struck as he darted across the street in Brooklyn, New York. But look, he bounced right back. Same deal here. The youngster who was hit gets up and smiles and waves at the driver. Experts say there are lessons to be learned here, steps you can take to survive being mowed down by a moving vehicle if you can't get out of the way in time.
ก็ต่อไปสาเหตุที่2นะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก็คือรถสภาพรถที่ไม่มีความมั่นคงหรือสภาพแข็งแรงขาดการบำรุงรักษามีอะไรบ้างครับก็ที่เช่นเรื่องเบรกไม่ดีระบบพวงมาลัยไม่ดีภาพยางให้เหมาะสมกับการใช้รถเครื่องยนต์และวัสดุต่างๆของรถเนี่ยชำรุดทรุดโทรมโดยขาดการดูแลจากผู้ขับขี่นั่นเองครับมาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมนะ
เห็นต่อไปนี้นะครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถซึ่งเป็นรถ ขนส่งนะครับเป็นรถห้องเย็นบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ครับบันทึกภาพได้ขณะที่รถกระบะทะเบียนนนทบุรีซึ่งชน นะฮะ เนี่ยครับเข้ากับ barrier ข้างทางนะครับได้ขนคนงานแรงงานข้ามชาติ 11 คนที่ไปเที่ยวงานปีใหม่ที่สมุทรสาครแต่ว่าเกิดยางระเบิดนะครับบริเวณทางลงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนก่อนที่จะเสียหลักถูกรถห้องเย็นที่ขับตามมาแล้วก็เบรกไม่อยู่ชนเข้าอย่างแรงนะครับ
นี่ครับเป็นคลิป ที่เกิดจากรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุคือยางระเบิดขึ้นมานะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมนะฮะ มีผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุเกิดจากรถต้องทำยังไงบ้างก็เช่นหนึ่งเราควรนำรถเข้าศูนย์ไปบริการ ตรวจเช็คช่วงล่างเช่นเรื่องเบรกเรื่องยางนะครับก่อนนำรถออกมาใช้บนถนน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับผมนะฮะ สาเหตุที่3เกิดมาจากถนนนะฮะเกิดจากถนนมีอะไรบ้างครับเป็นสภาพถนนที่ก่อเกิดอุบัติเหตุก็มีอยู่ 4 5 6 ข้อหลักๆสภาพถนนชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมนะเป็นคลื่นถนนลื่นถนนลาดชัน หรือถนนเอียง ถนนกำลังก่อสร้าง และมีน้ำท่วมขัง สภาพ ของถนนต่างๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆครับ คือถนนชำรุดทรุดโทรมหลุมเป็นบ่อนะครับการขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ย ถ้าเจอสภาพถนนที่มันย่ำแย่หรือว่าเกิด ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแล้วเนี่ยทำอันตรายหรืออุบัติเหตุได้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะเป็นถนนสายบางนาตราดเส้นเก่าที่ กำลังก่อสร้างอยู่มีรถขับมาด้วยความเร็วนะคันหนึ่ง อย่างเร็วมากเลยนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้รถ เสียหลักในการทรงตัวและก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายดายนะครับ นะฮะตัวนี้ก็คือ สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุเกิดจากถนนนะครับผมนะฮะ ก็สาเหตุที่ 4 ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือสิ่งสภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมมีอะไรบ้างครับ ก็มีอาทิเช่น ป้ายบอกเครื่องหมายจราจร สีทาบนถนนขอบทางไม่สว่างทัศนวิสัยฝนตก หมอกลงจัด เผาหญ้าข้างทางนะฮะ
เปิดไฟดิ ฟ้ามันไม่เห็นอะไรเลยนะ อุ้ยฟ้า อุ้ย อุ้ยสองข้างทางเลย โอ้ยฟ้า ฟ้า มันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มีสวนมาอีกไหมอะ
อันนี้เป็นคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งที่ผมนำมานะครับ ก็คือเป็นการเผาหญ้าข้างทางนะฮะ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นจากทัศนวิสัยในการมองที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าการเผาหญ้าข้างทางสามารถ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทันทีทันใดนะฮะครับก็ หวังอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การป้องกันอุบัติเหตุและการป้องกันนะฮะ ทั้งหลายนี้ครับ หวังว่าท่าน จะได้รับชมและเป็นประโยชน์ กับท่านนะครับ ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ